งานทอยดินใกล้ๆครับ ทีมงานเป้ยดัมซิ่งวิ่งกันทั้งวันครับวันนี้ครับ เราจะไปดูว่าหน้ารถนั้นมีใครมาด้วยครับ เอาเด็กใหม่มาฝึกด้วยนะ
ครับเด็กใหม่
<laughs> แน่นอน นี่ครับโอ้โห ท่อฮะชลบุรีครับเสียงดังดีครับนะฮะดังเพราะดีครับ มาครับคันต่อไปครับไมตี้ครับมาเลยมาเลย เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังมาเลย ยาวมายาวมายาวมาครับลูกพี่ยาวมาเลยยาวมาเลย <laughs> ต้องบอกว่าล้อติดซุ้มครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าล้อติดซุ้มจริงไหมนะฮะ ดูดิโอ้โห ล้อติดซุ้มครับล้อติดซุ้มโอ้โห โลเตี้ยครับ <laughs> ดูล้อติดซุ้มครับโอ้โห ล้อข้างนี้ติดเลยนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายข้างนี้ให้ดูเลยครับ ต้องบอกว่าล้อติดซุ้มครับ เอาละพาเพื่อนๆมาชม รถดั้มก็ทำงานกันนะครับนะฮะ รถทุกคันต้องมีเกียร์สโลถึงจะได้แรงดีๆนะครับคันไหนไม่มีเกียร์สโลก็ใส่เกียร์6ล้อเข้าไปครับ เพื่อให้ทดรอบ แรงจะได้ดีๆครับนิสสันบิ๊กเอ็มเอามา เดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังมาครับ อ้าวถอยครับถอยคันนี้ก็ท่อฮะชลบุรีครับนี่ฮะ เสียงดีครับปาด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  <laughs> เสียงดีครับเสียงดี นี่เอาถอยครับถอย คันนี้ก็จะสูงหน่อยครับ รถน้องบาสเราครับนิสสันบิ๊กเอ็มครับ เทงานกันใกล้ๆครับวิ่งกันเพลินๆ อ้าวเสร็จแล้วไปเอามากันต่อ นี่นิสสันบิ๊กเอ็มครับพันแกร่งครับ เขาชอบใช้บิ๊กเอ็มเพราะว่าบิ๊กเอ็มนั้นแรงดีเขาว่าอย่างนั้นนะจ๊ะ อะไรหาง่ายครับสมัยนี้นะฮะในอนาคตนี่รถเหล่านี้นี่จะกลายเป็นรถเรโทรแล้ว30 กว่าปีขึ้นนี่ก็โอ้โหเป็นรถรุ่นเก่าแล้วครับ เอามาชมกันต่อครับน้องเป้ยดัมซิ่งครับ ท่อออกข้างเก่งครับ เอา ท่อฮะชลบุรีครับ ปลายท่อสวยๆ มาเลยยาวเลยยาวเลยนิสสันฟรอนเทียยาวเลยยาวเลยถอยยาวมา ถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยยาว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  บึ๊บ มาถึงก็ยกเลยครับ เทกันใกล้ๆครับวิ่งกันทั้งวันครับ4 คันครับโอ้โหนู่นนะครับมาอีกแล้วน้องบอล เอา เอา เฮ้ย เอาเฮ้ยฮึดฮึดจำฮึดฮึดจำฮึด มาอีกหนึ่งครับน้องบอลครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มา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  มายาวมายาวมา ยาวมายาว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  ไอ้ยะ ไอ้ยะ เสียงดีครับดังเฝ้าเลยครับโอ้โห โอ้ยหน้าดำหมดเลยครับโอ้ สุดยอดโอ้ต่อฮะนี่เสียงดีจริงๆครับ น้องบอลครับ น้องบอลดัมซิ่ง ลวดลายเยอะนะคนนี้ครับ เอา เรียบร้อยไปเอามากันต่อเลย เสร็จแล้วไปเอามากันต่อเลยครับเสร็จแล้วไปเอามากันต่อเลย คันนี้ไปคันนู้นมาคันนี้ไปคันนู้นมา มาครับมาครับ มาอีกหนึ่งคันครับ โตโยต้าไมตี้ครับ รถน้องเก่งครับ อ้าวถอยก่อนถอยก่อนน้องบอลถอยก่อนให้รถหนักมาก่อน โตโยต้าไมตี้มาแล้วโอ้โหเมื่อวานเพิ่งไปทำแอร์มาครับนี่ รถดั้มต้องมีแอร์ครับนะแอร์ต้องเย็นนะครับ เพราะว่าบางทีวิ่งหน้าแล้งเนี่ยฝุ่นมันเยอะนะครับฝุ่นมันเยอะเอา เครื่องยังเงียบดีเหลือเกินครับโอ้โหยุบไปแล้วครับดู โอ้โหถอยได้แบบสบายสบายเลยดูดิ โอ้แรงเหลือเฟือเลยครับใส่สโลแรงดีมากเลยฮะ จะพาเพื่อนๆดูครับนี่ฮะ ต้องบอกได้เลยว่าล้อครั้งนี้ติดซุ้มไปแล้วครับดูดิฮะดูครับเห็นไหมฮะล้อติดซุ้ม เห็นไหมเห็นไหม <laughs> นิ้วไม่ต้องแย่นะครับดูครับล้อติดซุ้มครับ เห็นไหมฮะนี่ สุดยอด เอาแบบเตี้ยๆกันไปเลยครับล้อติดซุ้มกันเลยถูเลยครับดูเลยครับโอ้โหซุ้มใหม่เลี่ยมเลยครับดูดิครับ <laughs> เสร็จครับอย่างนี้นะฮะ ยางสึกหมดแน่นอนอย่างนี้ครับ <laughs> ต้องหนุนลูกยางสักนิดนึงก่อนแล้วครับ เดี๋ยวยางสึกหมดหายครับ เอาครับน้องเก่งออกครับ น้องโต๊ดมาแทนครับ มา อ๋อ ขนาดนี้ถือว่าหมูนะครับนะฮะไม่ลำบากสักเท่าไหร่นะครับนะถือว่าหมูครับไม่ลำบากสักเท่าไหร่ วิ่งกันแบบสบายๆเพราะว่าไม่มีการติดลมครับวันนี้นะที่ดินค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะ ไม่ลื่นด้วยฝนตก มาเมื่อประมาณเมื่อเช้านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าที่ที่เราวิ่งอยู่นั้นมันไม่ยุบนะฮะ พื้นล่างแข็งก็โอเค ทำงานกันไม่เหนื่อยครับ นี่เอารอน้องเป้ยมาก่อนครับนู่นฮะ ที่ตรงนี้ก็ แมคโครเคลียร์ไปเมื่อกี้นะครับ เก่าไปนิดนึงก็จะมียุบกันนิดหน่อยแหละนะฮะแต่ว่าก็สบายครับนะฮะพอพื้นล่างมันแข็งครับไม่เป็นไร เอาน้องเป้ยมาต่อเลยวันนี้เป็นงานทอยดินกันใกล้ๆนะครับสนุกๆนะครับ ฝากชมคลิปด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาเอา เอาดันให้สุดครับดันให้สุด ดันให้สุดแล้วก็ถอยเลยถอยครับถอยใส่เกียร์สโลถอยหลังเลยฝือ ล้อใหญ่อยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว ถอยครับถอยให้ได้ที่ครับ ถอยให้ได้ที่พอนะครับ เจ้าของที่ก็โบกเองเลยครับปักหลักเองเลยครับ เทดินกันเข้าไปเสริมกันนิดนึง เสริมพื้นที่นะครับ เพื่อให้สูงขึ้น อ้าวเบาเบาเบารอน้องบอลมาก่อนรอน้องบอลมาก่อน เดี๋ยวให้น้องบอลมาแล้วค่อยไป มานิสสันบิ๊กเอ็มน้องบอลมาอีกแล้วน้องบอลสายซิ่ง ลวดลายไม่เบาครับคันนี้ครับธรรมดาไม่วิ่งครับชอบวิ่งแบบไม่ธรรมดาครับ นี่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  นี่ โอ้โห ขับ train เด็กใหม่นะครับเด็กใหม่นั่งอยู่หน้ารถนะครับ train ด้วยครับ train เด็กใหม่ด้วยเอ้ยมันต้องอย่างนี้นะมันต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ดูไว้นะดูไว้นะ ดูไว้นี่ train เด็กใหม่ด้วยครับ น้องบัสนั่งอยู่หน้ารถน้องบอลนะครับนะคันนู้นนะครับรถสีแดงเป็นรถน้องบัสนะครับน้องบัสไม่ได้ขับเองนะครับก็จ้างเพื่อนขับนะครับเพื่อนจะได้มีรายได้นะครับ จ้างเพื่อนขับส่วนน้องบัสก็มานั่งกับน้องบอลครับ นี่ฮะรถดั้มหนึ่งคันก็สามารถหาเงินได้ อ้าวเรียบร้อยครับเอาไมตี้มากันต่อเลยแล้วมา ยาวมา ไมตี้คันนี้พวงมาลัยยังไม่ใช่ power นะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ power ครับ power ในอนาคตเขาก็จะเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็น power นะครับ power ชุดไม่กี่บาทครับ ก็ใส่ power ได้นะครับ ยังไม่มีเราก็ทำงานได้ครับก็หมุนหนักหน่อยครับสำหรับคนพละกำลังดีก็ไม่มีปัญหาครับข้อดีสักอย่างไม่กลัว ถ้ามี power ก็ดีถ้าไม่มี power ก็ข้อแข็งกันหน่อยครับ ยางหน้ายังเป็นยางเล็กอยู่นะครับใช้ยางเล็กแต่ล้อหลังเปลี่ยนแล้วครับเพราะว่า ล้อหลังจะเป็นล้อใหญ่แล้วนะครับ ล้อหลังเล็กปกติแล้วคันนี้จะใช้ยาง XCD ครับ <laughs> ต้องบอกว่าเหนื่อยครับนะไปงานไหนงานนั้นเหนื่อยทุกงานเลยทนไม่ไหวครับก็เลยขอเปลี่ยนเป็นยางใหญ่ดีกว่าใช้ยางหลินหลงครับนะฮะคอสวินหลินหลง ยาง31มาเลย มากันต่อมา รถน้องบัตรมาอีกแล้วครับ ถอยดินกันใกล้ๆครับวิ่งกันทั้งวันครับตาลายนะฮะฝากชมคลิปด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเอ้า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  ติดลมแค่นี้ไม่ต้องกลัวครับนะเพราะทางข้างล่างไม่ยุบนะครับรถดั้มเขามีสโลอยู่แล้วนะครับวิ่งสบายๆ ท่อฮะชลบุรีครับ ปลายท่อฮะ ปลายท่อละ 2,000 บาทนะครับเสียงดีครับสำหรับรถดั้มเขาชอบใส่กันนะครับ6 ล้อก็มี10 ล้อก็มีนะครับเสียงจะดังแผลกแผลกแผลกนะครับเสียงเพราะมาก นิสสันบิ๊กเอ็มอันนี้ล้อหน้าใหญ่ล้อหลังใหญ่เลยครับ เปลี่ยนล้อมาใหม่แล้วครับ หน้าใหญ่หลังใหญ่ไม่อย่างนั้นโอ้โห หลังใหญ่อย่างเดียวหน้ายังเล็กก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือว่าหลังเล็กก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ต้องหน้าใหญ่หลังใหญ่ครับถึงจะแจ๋วครับ แล้วก็ถ้ายิ่งใช้ขอบเท่ากันด้วยนะครับอย่างเช่นขอบหน้าขอบหลังเท่ากันเนี่ยใช้ยางเบอร์เดียวกันเนี่ยก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ โอ้โห จะยกหน้าอย่างเดียวครับคันนี้ครับ เผลอไม่ได้เผลอจะยกหน้าอย่างเดียว โอ้โห ถ้าเราใช้ล้อหน้ากับล้อหลังสเปคเดียวกันนะครับนะฮะใช้ขอบล้อสเปคเดียวกันนั้นมันจะดีด้วยครับนะฮะเราจะถ่ายยางได้นะครับช่วยให้ประหยัดด้วยนะครับ ถ้ายางหน้า1เบอร์ยางหลัง1เบอร์เนี่ยนะครับ เวลาเปลี่ยนยางก็ต้องเปลี่ยน2เบอร์ครับนะฮะ ถ้าสมมุติว่ายางเบอร์เดียวกันเนี่ยนะครับถ้าเกิดข้างหลังจะเริ่มหมดยางดอกยางก่อนเราก็ถ่ายมาข้างหน้าได้หรือไม่เราก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ได้แล้วก็มาใส่ล้อหน้าได้อีกนะครับล้อหน้าไม่ต้องมีดอกเยอะก็ได้สำหรับรถขับ2นะครับ แต่ถ้าสำหรับรถขับ4เนี่ยนะฮะส่วนมากเขาเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยน4ล้อเลยหรือไม่ก็ จะต้องให้ยางมันใกล้เคียงกันนะครับ โอ้ยฟู เอาถอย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 เลยครับถอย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  วิ่งกันทั้งวันครับนะฮะ วันนี้ก็น่าจะวิ่งกันได้หลายเที่ยวนะครับนะฮะก็เป็นงานวิ่งกันแบบใกล้ๆเนาะ เอาละครับนะฮะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมทีมงานเป้ยดัมซิ่งสายจันทบุรีนะครับ เทดินทอยดินกันแบบใกล้ๆครับนะฮะวิ่งสบายๆไม่มีติดลมอะไรมากมายครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ และพบกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ
ตรงนู้นมีโชว์รถดิฟนะครับ